สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดทีมข่าวได้พูดคุยกับตาชาญหลาโพตาของน้องชมพู่ในฐานะ พ่อของป้าแตนเปิดเผยว่าตนทราบข่าวแล้วว่าลุงพลได้รับการประกันตัว ส่วนตัวก็ดีใจที่ศาลให้ความเป็นธรรมและอนุญาตให้มีการประกันตัวได้ โดยขั้นตอนหลังจากนี้ก็ต้องว่ากันไปตามกระบวนการของศาลในการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจว่า มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของน้องชมพู่มากน้อยเพียงใด แต่ส่วนตัวยืนยันคำเดิมว่าคนในครอบครัวไม่มีใครทำร้ายน้องชมพู่หรือแม้แต่ลุงพลก็ไม่ใช่คนที่จะทำน้องชมพู่ ส่วนที่มีหมายจับก็ต้องพิสูจน์กันต่อไปว่าจริงเท็จแค่ไหนโดยในวันพรุ่งนี้ตนเตรียมที่จะทำพิธีผูกข้อไม้ข้อมือ ให้กับลุงพลกับป้าแตนเพื่อความเป็นสิริมงคลหลังจากเจอเรื่องร้ายๆ แต่ก็เป็นพิธีในครอบครัวไม่ได้จัดยิ่งใหญ่ อย่างไรก็ตามคนร้ายตัวจริงหรือคนที่ทำกับน้องชมพู่จะเป็นใคร ตนนั้นขอปฏิเสธที่จะตอบหรือแสดงความคิดเห็นปล่อยให้เป็นไปตามหน้าที่ของตำรวจ ส่วนในกรณีที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เตรียมที่จะมีการเอาผิดป้าแตนในข้อหาพาลุงพลหลบหนีในวันดังกล่าวรู้ว่ามีการออกหมายจับ แต่ไม่มีเจ้าหน้าที่คนไหนบอกว่า จะเข้ามาเวลาใดดังนั้น ลุงพลป้าแตนก็เลยเดินทางเข้ากรุงเทพ เพื่อไปเจอกับทนายความแต่สุดท้ายก็เดินทางไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อมอบตัวดังนั้น ก็ไม่ได้เรียกว่าหลบหนี หรือ ช่วยกันหลบหนี ตนจึงมีความกังวลในเรื่องนี้แต่หากนายอัจฉริยะจะฟ้องดำเนินคดี ก็ต้องว่ากันไปตามขั้นตอนของกฎหมาย ตาชาญยังบอกอีกว่าวันนี้คนในครอบครัวเริ่มที่จะหันหน้ามาคุยกันมากขึ้น โดยเฉพาะน้าแต่ น้าต่ายก็เริ่มเข้าใจ ฝ่ายของลุงพลมากยิ่งขึ้น คนในครอบครัว ไม่จำเป็นต้องทะเลาะหรือโกรธอะไรกัน เป็นครอบครัวเดียวกันบางสิ่งบางอย่างก็ต้องใช้เวลาเท่านี้ ซึ่ง หลังจากนี้ในฐานะคนกลางก็พร้อมที่จะทำให้คนในครอบครัวเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นแต่ยกเว้นพ่อแม่น้องชมพู่ที่ตอนนี้ยังแยกออกจากครอบครัวและยังไม่ได้ส่งสัญญาณว่าจะเข้ามาคืนดีหรือเชื่อมความสัมพันธ์กับใครในครอบครัวใหญ่ อย่างไรก็ตามในอดีตที่ผ่านมาตนและชาวบ้านอีกจำนวน สิบแปด คนเคยถูกแจ้งจับในข้อหาตัดต้นกล้วย ของชาวบ้านและต้องไปนอนคุกหนึ่งคืนก่อนได้รับการประกันตัวจากนั้นก็ได้มีการสู้คดีมายาวนาน อีกกว่า หนึ่งปีสามเดือนกระทั่งเป็นผู้บริสุทธิ์ในปัจจุบัน แต่เหตุการณ์ในครั้งนั้นแม้จะนอนคุกเพียงหนึ่งคืน ตนก็อยากให้เป็นบทเรียน ไม่อยากให้ลูกหลานต้องเจอกับเหตุการณ์ดังกล่าว ความคืบหน้าล่าสุด ทนายษิทราเบี้ยบังเกิด หรือทนายตั้ม ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก จากทาง เฟซบุ๊ก ที่ชื่อว่า ษิทราเบี้ยบังเกิด เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน ซึ่งมีข้อความเกี่ยวกับลุงพลดังนี้ครับ เห็นข้อเสนอแนะของอาจารย์ปรเมศวร์ อินทรชุมนุม ที่ไปออกรายการและโพสต์ถึงผม ขอบคุณที่สั่งสอนเรื่องการเป็นทนายที่ดีนะครับ ผมไม่ขอตอบโต้ แค่อยากโพสต์ให้อาจารย์เห็นว่าผมทราบคำแนะนำแล้ว ขอบคุณอาจารย์มาก อาจารย์เป็นผู้ที่ผมรักและให้ความเคารพเสมอครับ ซึ่งหลังจากนั้นทนายตั้มก็ได้มาแสดงความคิดเห็นอีกว่า ขอให้โฟกัสในเนื้อหาคดีนะครับ ขอความกรุณา เอฟ ซี อย่าโจมตีอาจารย์ในเรื่องอื่น ถ้าผมเห็นขออนุญาตลบคอมเมนต์ที่ไม่สร้างสรรค์นะครับ เอฟ ซี ลุงพล เอฟ ซี ผม ขอให้พวกเราโฟกัสเนื้อหาคดีกับสิ่งที่ผมกำลังจะทำดีกว่านะครับ การไปตอบโต้คนที่ไม่เกี่ยวข้องมันเสียเวลาและไม่ได้ประโยชน์ ผู้ใหญ่ชี้แนะเรารับฟังแต่พวกเรามีเป้าหมายอยู่ เรามุ่งในการทำความจริงให้ปรากฏตามแนวทางของผมดีกว่าครับ ลุงพลป้าแตนทราบหมดแล้วครับ ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์นะครับ คนแรกบอกว่าทนายตั้มตอบโต้ทะแนะบ้างนะคะ อย่าให้เขาว่าทนายฝ่ายเดียว ถัดมานะครับบอกว่าถึงเวลาของวัยรุ่นไฟแรงทำงานแล้วค่ะ สิ่งต่างๆ สิ่งใหม่ๆ กำลังท้าทายให้ออกไปเผชิญ ไม่ลองก็ไม่รู้รสชาติ ทุกคนมีดีมีพลาด ล้มแล้วลุกขึ้นมาสู้ใหม่ หากทำพลาด เราคนหนึ่งจะไม่ขอซ้ำเติม แต่จะเป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปค่ะ กล้าคิดกล้าทำแบบทนายตั้มน่ะ คงหาได้ยากแล้วทุกวันนี้ ถัดมานะครับบอกว่า นี่สิครับทนายที่ดี ถึงทนายตั้มจะช่วยคนที่ผมไม่ค่อยชอบก็เหอะ ถัดมานะครับบอกว่า ยิ่งรักทนายตั้ม ยิ่งเกลียดทะแนะ กับจุดๆๆ แต่ให้ทนายสมเกียรติจัดการเถอะ เดี๋ยวจะเหนื่อยเกินไปค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า ท่านพูดวิเคราะห์ตามที่เห็นจากข่าว ซึ่งสื่อถ่ายทอดมาไม่ได้เป็นจริงทั้งหมด แต่เราเชื่อในดุลยพินิจในการตัดสินใจของท่านทนายตั้มค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า ชอบที่ทนายตั้มไม่วอกแวกตามกระแส รับทำคดี แม้รู้ว่าคนด่าเยอะแน่ๆ วงเล็บ ทั้งๆที่ไม่จำเป็นต้องเอาตัวเองลงมาเปลืองด้วยซ้ำ ท้ายที่สุดผลของคดีจะเป็นอย่างไร ก็ยังชื่นชมและเป็นกำลังใจให้ท่านทนายครับ ปลอผมไม่ใช่ เอฟ ซี ลุงพลแน่ๆครับ ถัดมานะครับบอกว่า มีทนายอีกหลายคนที่ต้องการทำคดีนี้นะคะ แต่ลุงเลือกทนายตั้มค่ะ เพราะลุงเชื่อใจและรู้ว่าเป็นทนายที่เก่งมาก คดีนี้ต้องเป็นทนายษิทราเท่านั้น ค่ะ และถ้ามีใครมาบอกคุณว่าเลิกทำคดีนี้เถอะ ไม่งั้นคุณจะกลายเป็นคนไม่ดี และเอาอะไรมาตัดสินว่าดีหรือไม่ดีคะ ความคืบหน้าล่าสุด สรยุทธ์พูดถึงลุงพล ปรากฏการณ์เซเลบ โดยคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดา ผู้ประกาศข่าวรายการเรื่องเล่าเช้านี้ ทางช่องสามได้พูดถึงลุงพลไว้ในบางช่วงบางตอนบอกว่า ในรอบหนึ่งปีเศษที่ผ่านมา ลุงพลกลายเป็นเซเลบคดีฆาตกรรม ไม่น่าเชื่อว่าประเทศไทยจะมีกรณีอย่างนี้เกิดขึ้น ก็คือผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรมกลายเป็นเซเลบ เป็นคนที่ผู้คนให้ความสนใจและบางส่วนให้ความเห็นใจ เวลาผ่านไปหนึ่งปีกว่า ตราบใดที่ศาลยังไม่มีคำพิพากษาถึงที่สุด ลุงพลยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่คือหลักการของกระบวนการยุติธรรม นอกจากนี้คุณสรยุทธ์ยังบอกอีกว่า ปรากฏการณ์ของข่าวสารที่เกิดเซเลบคดีฆาตกรรมขึ้นในสังคมไม่น่าเชื่อจริงๆ แต่มันเกิดขึ้นแล้ว นอกจากนี้เราลองมาฟังความรู้สึกของลุงพลนะครับ ลุงพลสะอื้นน้ำตาไหลเปิดใจครั้งแรกหลังตกเป็นผู้ต้องหา คิดถึงหลานเสมอ จากกรณีของนายชัยพลวิภาหรือลุงพลอายุ สี่สิบห้า ปี ผู้ต้องหาหมายจับของศาลจังหวัดมุกดาหาร ได้ยื่นขอการประกันตัวจากศาลมุกดาหารมีคำสั่งให้ประกันตัว โดยมีหลักทรัพย์ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ออกข้อกำหนดหากไม่ปฏิบัติตามจะถูกเพิกถอนการประกันตัวนั้น นายชัยพลวิภาหรือลุงพลกล่าวว่า ขอบคุณศาลและจะสู้ทุกอย่างตามกระบวนการ บอกได้คำเดียวว่าดีใจที่มีโอกาสได้ออกมาต่อสู้คดี ศาลท่านมีความยุติธรรมมาก ต้องขอบคุณ ผมไม่มีพฤติกรรมในการหลบหนี มีพฤติกรรมธรรมดา ทุกอย่างธรรมดา มียูทูบเบอร์มาไลฟ์สดถ่ายทอดกันตลอดเวลา เป็นพฤติกรรมเปิดเผย เมื่อถามถึงความรู้สึกที่ต้องกลายเป็นผู้ต้องหาลุงพลได้นิ่งไปและน้ำตาคลอ ก่อนเปิดเผยความรู้สึกด้วยเสียงสะอื้นว่า มันก็เหมือนบทเพลงที่ผมร้อง คิดถึงอยู่เสมอ เมื่อถามถึงที่ร้องเพลงในห้องขังเมื่อคืนที่ผ่านมาลุงพลกล่าวว่า รู้สึกคิดถึงเรื่องเก่าๆที่เกิดขึ้น เลยร้องเพลงออกมา คิดถึงน้องชมพู่ ขอให้น้องไปอยู่ในภพภูมิที่ดี จากนี้เตรียมไปทำพิธีเรียกขวัญตามความเชื่อของชาวภูไทยต่อไป